ต้นนี้เป็นจั่งใด บ่น่าจะเต็ม เต็มคงจะเต็มพอดี มีดที่สี่ สี่มีดนี่แหละพี่น้องเอ้ย ต้นนี้เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง เพราะว่ากำลังย่อย บ่น่าจะเซาง่าย แต่บ่น่าจะเต็ม พอได้ พอได้ เพิ่งกรีดแล้วพี่น้อง น่าจะออกดีอยู่ดอก มันหนาวมื้อนี้ก็ได้ กรีดยางสบายช่วงหนาว บ่ต้องย้านฝน บ่ต้องแล่นยาก ปล่อยให้ย้อยจนพุ้นละ จนเซาย้อยเองพุ้นละ กรีดแล้วต้องเช็คเบิ่ง ย้านมันล้น กำลังย้อยเลย โอ้ ต้นนี้ได้สามโปะแล้วต้นนี้ สี่มีดสามโปะ ย้อยช้าอยู่ แต่ว่านานเซาได้แบบนี้ มันย้อยเม็ดใหญ่ ย้อยลงมาเลย บ่เต็มแบบนี้ เกือบๆ เต็ม ส่วนมันเซาย้อยตอนเที่ยง ต้นนี้เด้ เป็นจั่งใด ตะล้นบ่ บ่ล้นคือกัน ออกสูสีกันแต่ละต้น นั่นเด้ พอได้หยอดอยู่ตัวนี่ คือจะบ่เซาง่ายดอก เบิ่งแล้วบาดย้อย ถึงย้อยเม็ดน้อยก็อาศัยย้อยโดนแล้วเนาะพี่น้อง ผ่านมา 4 ชั่วโมงแล้วยังบ่ทันเซาย้อยอยู่ ก็ยังย้อยส่ำนี้ล่ะ เที่ยง เที่ยงก็สิเซาบ่ กรีดแต่ตี 2 เป็น 6 โมงกว่า สิ 7 โมงแล้ว ยังบ่ทันเซาอยู่ ก็จะเต็มโปะพอดีล่ะคือ แต่ละต้นก็ออกสูสีกัน ตัวนี้ก็ยังย้อยอยู่คือกัน ยางหน้าหนาวเนาะพี่น้อง ย้อยช้า แต่ว่าย้อยโดน ได้หลาย อาศัยได้ยางก็ได้หน้านี่ล่ะ มันเด้สูสีกันเด้ ย้อยก็ย้อยเร็ว ช้าก็อยากส่ำกัน